ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส และยังต้องมีไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกกันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออก